พูดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ กุ้งค่ะอืมตอนนี้ค่ะเพื่อนขาด้านหลังกุ้งเนี่ย กุ้งอยู่ภายในงาน Girl Community ค่ะ ตอนเย็นวันนี้กุ้งมีนัดเดทค่ะเพื่อนๆ แต่ว่ารู้สึกว่าใบหน้ายังดูมันอยู่เลยอะค่ะ ไม่มั่นใจเลย โอ้ แต่นึกได้ค่ะ เพราะว่ามางานนี้ทั้งทีเขาบอกว่ามีเคล็ดลับดีๆจาก Jabs มาฝากกัน ขอหาเคล็ดลับก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้นี่ค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเคล็ดลับของกุ้งคืออะไรทันทันทนตัวนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นเคล็ดลับที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีใบหน้าที่สวยเนียนใสค่ะ ด้วยแป้งของ Jabs นั่นเอง เพราะว่าตัวนี้นะคะความละเอียดของเขาเนี่ยห้าไมครอนเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตตบ Jabs สักนิดนึง โอ้ นี่ค่ะ หูรู้สึกได้เลยนะคะว่าดูเนียนขึ้นมากๆเลย หลายๆ คนอยากจะดูเนียนใสแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมค่ะ อย่าพลาดนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาค่ะ บริเวณงานของเรานะคะกับ Girl Community ค่ะ สามารถจะแวะเข้ามาเยี่ยมชมที่บูธ Jabs ของเราได้นะคะรับรองว่าตอนนี้กุ้งก็สวยใสเป๊ะ พร้อมที่จะไปออกเดทตอนเย็นนี้แล้วละค่ะ อย่าลืมฝากไว้ด้วยนะคะ Jabs เพื่อนสาวดูแลผิวสวยจ้า